สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ อยากที่จะมาหนุนใจพี่น้องนะคะ ในข้อพระคำของฟิลิปปีบทที่สี่นะคะ อย่ากระวนกระวายในสิ่งใดๆเลย แต่จงทูลพระเจ้าให้ทรงทราบทุกสิ่งที่พวกท่านขอ โดยการอธิษฐานและการวิงวอน พร้อมกับการขอบพระคุณ แล้วสันติสุขของพระเจ้าที่เกินความเข้าใจ จะคุ้มครองจิตใจและความคิดของท่าน ทั้งหลายไว้ในพระเยซูคริสต์นะคะ ขอพระเจ้าทรงโปรดที่จะเสริมกำลังพี่น้องนะคะ เมื่อเรามีความกังวล แล้วก็เมื่อเรามีความกลัว เราสามารถที่จะบอกกับพระเจ้าได้ทุกอย่างนะคะ แล้วก็พระเจ้าทรงหนุนใจเรานะคะ ให้เราที่จะติดสนิทกับพระเจ้าเสมอนะคะ พระองค์ทรงบอกว่าแขนงต้องติดอยู่กับเถาองุ่นนะคะ เพราะว่าถ้าเราขาดจากพระเจ้า เราก็จะทำสิ่งใดไม่ได้เลย เพราะว่าสาเหตุที่ว่าเราท้อใจง่ายก็เพราะว่าเราไม่ได้ติดสนิทกับพระเจ้านะคะ ไม่ได้เป็นแขนงที่ติดอยู่กับเถาองุ่นนะคะ แล้วก็เราต้องติดสนิทกับพระองค์ โดยการอธิษฐานกับพระเจ้าให้มากที่สุดในทุกในแต่ละวันของเรานะคะ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยจากโควิดนะคะ แล้วก็คนที่ไม่มีงานทำก็ขอให้มีงานทำนะคะ ขอพระเจ้าอวยพรในทุกๆสิ่งค่ะ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ฝากกดไลค์และกดติดตาม เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนปลอดภัยจากโควิดนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณมากๆค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ